สวัสดีครับเอาละครับผม ก็กลับมาพบกันแล้วนะครับเอานี่นะครับ เลขที่ออกนะครับประจำงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกแปดนะครับ แปดสี่เจ็ดสามเจ็ดเจ็ด ห้าศูนย์นะครับ เอาละครับก็มาชมผลงานกันนะครับผม นี่นะครับที่ให้มาก็ เข้าที่ หลักหน่วยล่างนะครับ สามตัวมาหนึ่งตัว สิบหน่วยบนล่างนะครับนี่นะครับ ผ่านนะครับ เอาละครับก็มาพบ แนวทางประจำงวดวันที่หนึ่งมีนานะครับผม ก็จะมีนะครับมีสอง สี่ แล้วก็ แปดนะครับเอาละครับผม จะมาไม่มาก็คอยรอลุ้น รางวัลที่หนึ่งมีนานะครับ เอาละครับ ก็มาชมผลงานต่อไปนะครับ นี่ครับโอ้โหชุดสามตัวโต๊ด ไม่ถูกแน่นอนนะครับเพราะว่าอะไรครับ เพราะ ออกสามเจ็ดเจ็ดนะครับเลขเบิ้ลครับ ผิดครับอันนี้นะครับผิดครับผม เอาละครับก็มาดูแนวทางงวดวันที่หนึ่งนะครับมีนานะครับนี่นะครับ ชุดสามตัวโต๊ดนะครับ มีสามแปดสอง สามแปดสี่ เจ็ดแปดสาม เจ็ดแปดสี่ หนึ่งศูนย์เก้า ห้าหนึ่งเก้า หกห้าเก้า ห้าเก้าศูนย์ แปดสองเก้านะครับนี่เป็นชุดสองตัวบนล่างนะครับ สามสอง สี่สอง ห้าสอง หกสอง เจ็ดสอง สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่แปด สี่เก้า แปดสาม แปดห้า แปดหก และแปดเจ็ดนะครับเอาละครับผม ก็ทำมาเพื่อแนวทางเท่านั้นนะครับ นำมารับชมกันนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ด้วยนะครับผม เอาละครับก็มาชมทางต่อไปเลยนะครับ นี่นะครับโอ้โห ไม่เข้าครับผม งวดนี้ ประจำวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะครับ ไม่เข้าเลยครับผมผิดหมดเลยครับอันนี้นะครับ เอาละครับก็มาดูแนวทางต่อไปนะครับประจำวันที่หนึ่งนะครับ ด้านหลังนะครับ แม่เบี้ยนะครับ ให้เจ็ดกับสองนะครับ นี่ครับเจ็ดสอง เจ็ดเก้า หนึ่งเจ็ด ศูนย์เจ็ดนะครับ นี่นะครับเจ้าพ่อยี่กระหงนะครับให้สองห้า สองหก สองเก้า สองหนึ่งนะครับ นี่นะครับยายนางให้โชคนะครับให้เก้าสาม เก้าห้า เก้าหกและเก้าแปดนะครับเลขเทวดานะครับ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์หก ศูนย์เก้านะครับ สมบัติกุมารนะครับ ให้ศูนย์ สาม สอง สาม เจ็ด สามและ แปด สามนะครับ ต่อเผือกนะครับ ให้แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สองและแปด ห้านะครับเอาละครับ มีเลขในใจตรงใจกับท่านหรือเปล่านะครับก็โปรดชมนะครับผมนี่นะครับ เป็นแค่เพียงข้อมูลและแนวทางท่านนะครับ ก็ทำมาให้ท่านรับชมกันนะครับนี่นะครับ เอาละครับก็ ขอพบกันหลังวันที่หนึ่งนะครับ สุดท้ายนี้นะครับขอให้ทุกท่านนะครับผมเฮงเฮงดังๆปังปังรวย มีโชคมีลาภ ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ